เฟื่องฟ้ามาช้อปปิ้งรอนะครับนี่ประมาณบ่าย บ่ายสองแล้วนะครับแม่ยังไม่ได้กลับมาที่ช้อปปิ้งรอกลับมาจากวัดก็มาช้อปปิ้งต่อ นะครับที่ทวีกิจอุทุมพรพิสัย ทางออกไป เอ่อคิวรถนอกนะครับคิวรถนอกเก่า ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยตรงนี้นะครับ นี่รอบบ่ายนะครับเรามาแล้วบ่ายสองยังไม่เสร็จนะแม่บอกว่าแลบเสียหาหมอโรงพยาบาลแลบเสีย ไป มาเก็บของไปไว้ที่รถมาช้อปปิ้งรอแล้วก็มากินข้าวรอ ง่วงนอนหมดแล้วไป ซาเนี่ยเจอแม่ค้านะครับ กระซาโบราณนี่โอ้ก็ยังอ่ามาเจอแม่ค้านะครับเจอได้เจอกระตะกร้าโบราณกระซ่ากระซ่า
จ้ะ
นี่อายุเก่านะครับแม่ค้าเมื่อห้าสิบหกสิบปีที่แล้วนะครับแบบนี้หาบขาย ตามตลาดนะครับนี่โอ้นี่ว่าจะซื้อหูช้างพอดีคุณคุณยายซื้อมาจากที่อื่น
บ่เดี๋ยวยายไปซื้อให้ก็ได้
โอ้ผมเป็นอย่างเกรงใจยายครับผมเกรงใจยาย
ได้ อ๋อบ่ต้องเกรงใจดอกเพราะว่าหมู่ขายอยู่นี่
โอ้มูกันบ่
เออเอาบ่
สิบสิบบาทบ่นี่
ห่อละเศร้า
โอ้ฮอลซ่าก็ซื้อต่อจากยายเลยดิหันได้บ่
อืมได้ก็ได้มา
ได้ก็ได้ว่ายายใจดีมากเลยจริงๆขายข้าวหลามนะครับแต่ว่าเห็นหูช้างก็เราจะกินหูช้างก็เลยมาขอซื้อคุณยายนะครับ ขอบคุณครับนี่มาเห็นได้กระช้าเก่าด้วยมาซื้อของก็ได้ ของเก่า ของนี่ก็โบราณโบราณกระช้าก็โบราณ กระช้าแม่ค้า
แม่ให้สี่กระบอกให้ห้าสิบนี่
เออครับครับหาบขายในอุทุมพรนี่ปะครับไปทัวร์เลยโอ้ครับขอบคุณครับไป อ่ะนี่นะครับ ของหิ้วมา ไม่มีที่จอดรถด้วยก็หิ้วมา เดินมาขึ้นรถกับเพื่อนขี้เกียจวนนะครับเนี่ยรอแม่ ออกมาจากโรงพยาบาลหาหมอ ช่วงระหว่างข้ามเวลา สองรอบเลยวันนี้ <laughs> เพื่อง <laughs> ก็จะไปเข้าไปงีบในรถก็ ไม่ไหวมันร้อนนะครับ เดี๋ยวฝนก็จะตกด้วยเนี่ย ฟ้าครึ้มมากเลย ครับเดี๋ยวผมโทรหาแม่ก่อนนะครับว่าเสร็จหรือยัง นะครับ แม่ก็ใช้โทรศัพท์ไม่เป็นโทรรับได้อย่างเดียวแต่โทรออกไม่เป็นนะครับเดี๋ยว ว่าแกได้ตรวจหรือยังตอนนี้ก็ มาตั้งแต่หกโมงครึ่งตอนนี้ก็จะบ่ายสองครึ่งนะครับ ก็อยู่ตรงข้ามกันนี่แหละครับแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปข้างใน ถือว่ากำลังตรวจอยู่ ตรวจแล้วบ่แม่ ตรวจหรือยัง
กำลังสิลามจ้า
โอ้แล้วแล้วเนาะ
ให้สารประท่านเอิญเดี๋ยวยาย
โอ้รอแล้วสิแล้วแล้วเนาะ โอเคนะครับจะเสร็จแล้วครับบ่ายสองครึ่งนะครับ โอเคโอเค รถ รถจอดหมองเก้าเด้อ รถจอดที่หมองเก้า โอเคนะครับ อ่า นี่แหละครับคือวิธีจังต่างจังหวัด ก็ถ้ามาพาแม่มาหาหมอหรือว่าพาเพื่อนมาหาหมอ ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างน้อยก็เที่ยงวันนะครับ นู่นแหละบ่ายโมงก็ใช้เวลาเป็นวันไปติดต่องานเหมือนกัน ติดต่องานต่างๆ คือชีวิตต่างจังหวัดนี่ก็ ใช้เวลาไปเลยติดต่องานหนึ่งวันนะครับ ต้องเผื่อเวลาไว้ ไม่ไม่คือชีวิตต่างจังหวัดเราก็ต้องปรับตัวให้มัน slow life นะครับ ตามวิถีชีวิตตามรูปแบบ ของ อ่าที่นี่นะครับ มาแล้ว เพื่อที่แล้วแม่จมเลยครับ แม่จม <laughs> ไปกลับบ้านกันนะครับ เกือบบ่าย บ่ายสองครึ่งนะครับ เสร็จนะครับ นี่มาหกโมงครึ่งนะครับ การมาหาหมอวันนี้นะครับ